คลิปนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมความสวยงามของวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่น่าเที่ยวอีกวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเกาะเกร็ด แล้วก็มีพระธาตุเอียงเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมเจ้าพระยาครับ กำลังที่จะไปเที่ยวชมเกาะเกร็ดครับพี่น้องครับ เจ้าพระยานี่ก็หึ่นขนาดเลยพี่น้องครับ โอ้ น้ำเยอะเลยครับ นี่ครับ บริเวณริมเจ้าพระยาเป็นชุมชนเกาะเกร็ดครับ
อันที่เห็นอยู่นั่นก็คือ วัดสนามเหนือครับพี่น้องครับ วัดสนามเหนือนี่ก็จะเป็นวัดที่จะเจอก่อนที่จะข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ดครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ตอนที่รอเรือข้ามฟากครับพี่น้องครับ อยู่ท่าเรือวัดสนามเหนือครับ บรรยากาศเย็นร่มรื่นครับมื้อนี้ครับ ตัดภาพมากะเฮามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ วัดปรมัยยิกาวาสครับ หรือวัดที่อยู่ในเกาะเกร็ด ก็จะเป็นวัดที่มีความสวยงาม และเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งครับ วัดนี้ก็น่าจะมาเที่ยวได้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครครับ และก็จะมีรถโดยสารจากกรุงเทพมาลงปากเกร็ด การเดินทางก็สะดวกสบายครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถ ขสมก. หรือว่ารถโดยสารขนาดเล็กก็มาฮอดปากเกร็ดได้ครับ แล้วก็ลงที่ท่าเรือปากเกร็ด แล้วก็เดินมาอีกหน่อยหนึ่งก็เลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยามาเรื่อยๆ ก็ผ่านวัดสนามเหนือก็รอเรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ดได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือบริเวณรอบของอุโบสถของวัดครับ แต่เป็นไปไม่ได้ครับที่มาฮอดไอ้วัดปรมัยยิกาวาสแล้วจะมิมาเช็คอินกันที่พระเจดีย์เอียงแห่งนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าพระเจดีย์เอียงแห่งนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ และก็เป็นบ่อนเช็คอิน หากมาแล้วมิมาเช็คอินอยู่นี่ก็ส่ำกับว่ามามิฮอดปากเกร็ดเด้พี่น้องครับ เพราะว่าจุดนี้ก็คือจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวครับ ที่ถ่ายรูปแล้วก็คือหมายถึงว่าเช็คอินเรียบร้อยครับ และก็หมายถึงว่ามาถึงเกาะเกร็ดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญ และก็มาไหว้สักการะขอพรครับผม ตอนนี้ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็หลายอยู่แล้วพี่น้องครับ ขึ้นมาสูงเกือบระดับพื้นแล้วครับพี่น้อง นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ ของเจดีย์เอียงแห่งนี้ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากราบสักการะขอพรพระเจดีย์เอียงครับ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าพระอุโบสถของวัดปรมัยยิกาวาสครับ ความสวยงามขนาดเลยพี่น้องครับ ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวมาชมความสวยงามของอุโบสถครับบัดนี้ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบข้าง ด้านหลังนั่นก็คือพระเจดีย์อีกสององค์ครับ
เจดีย์นี่ก็จะเป็นส่งออกไปทางมอญนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า มหารามันเจดีย์ นี่ฮะ มหารามันเจดีย์
พระเจดีย์ที่นี่นี่จะผูกด้วยผ้าแดงทุกองค์ครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อของทางมอญว่าเป็นสีแห่งโชคลาภ เป็นสีมงคลครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าครับ ของอุโบสถ สวยงามขนาดพี่น้องครับ คือมุมกว้างครับ ถ่ายมุมกว้างของบริเวณอุโบสถให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เจดีย์นี่ก็ออกไปส่งไปทางมอญครับ เพราะว่าเป็นวัดของคนไทยเชื้อสายมอญครับ แล้วก็ข้ามมาอีกจุดหนึ่งครับ พาพ่อแม่พี่น้องเฮามาชมพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาครับ จะเป็นเซรามิกก็มีครับ เครื่องเบญจรงค์ นี่ครับ เป็นเครื่องเบญจรงค์ เป็นสวยงามขนาดพี่น้องครับ ครับ มานี่ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผา นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในของวัดแห่งนี้ครับ เป็นของหายากแล้วครับ ครับ มาทางนี้ก็เป็นกระถางครับพี่น้องครับ เป็นฝีมือของพี่น้องชาวมอญที่นี่แหละครับ กระถางเครื่องปั้นดินเผา เป็นของล้ำค่าที่หายากแล้วครับ พี่น้องครับ จึงจะเป็นของที่เก่าแก่ และก็เป็นของที่หายาก และก็ล้ำค่าแล้วครับ เครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดแห่งนี้ก็ได้เป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรีครับ เนี่ยครับ จะมีหลายอย่างพี่น้องครับ มีทั้งบาตรก็มี เครื่องปั้นดินเผาแบบเป็นบาตรก็มีนะฮะ นะครับ เป็นบาตรพระนะฮะ สวยงามครับ เป็นปั้นแบบโหนาคก็มี ของตกแต่ง โอ้ สวยงามล้ำค่าเลยพี่น้องครับ อันนี้เปลือกหอย ใหญ่ขนาดเลย โซนนี้จะเป็นโซนของเครื่องทองเหลืองครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นพวกตะเกียง ตะเกียงนะครับ เป็นตะเกียงรูปแบบต่างๆ เป็นเครื่องทองเหลือง นี่ก็จะเป็นเตารีด บาตรพระนี่ก็สวยงามขนาดเลยพี่น้องครับ ปั้นได้ละเอียดมากเลยครับ ฝีมือสุดยอด ฝีมือประณีตมากเลยครับ นี่ก็คือเตาอบจำลองครับ นี่จะเป็นเตาอบแบบนี้ครับ ที่เขาใช้อบเครื่องปั้นดินเผานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เราเห็นนี่ก็ โอ้ มีแม่นง่ายๆ เนาะพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปที่วัดปรมัยยิกาวาส เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมตลาด และวิถีชุมชนของคนเกาะเกร็ดครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ